จะถูกรัฐบาลดูดกลับมาใช้ในการลงทุนแล้วก็จะต่อเนื่องไปถึงปี
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
55 อันนี้คือ8แสนล้านแต่มันมีส่วนขาดอยู่7แสนล้าน
ใช่ครับแล้วเราก็
จากการลงทุนทั้งหมด
นี่คือส่วนทุนนะครับไม่ว่าตามที่ผมเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นงบประมาณบางส่วนนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือรัฐวิสาหกิจเพราะหลายๆโครงการเนี่ยรัฐวิสาหกิจเขาเป็นคนลงทุน
ส่วนทุน ครับ
เขาก็จะมีรายได้ของเขา
อ่ะ โอเคอันนี้ยังไม่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตคน
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ที่คุณดูจะถามไม่เกี่ยว
คราวนี้เกี่ยวละ
อะไรครับ
มันจะมีภาษีอะไรหรือสรรพสามิตจะขึ้นอะไรยังไงตัวไหนยังไงบ้างครับที่เกิดผลแล้วอ้าวก่อน
ถ้าถามผมนะฮะ
ครับ
โครงการการลงทุนที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่ จะมีผลต่อชีวิตคนมากกว่าภาษีที่เพิ่ม
นะฮะ
นะ คือภาษีที่เพิ่มเนี่ย
คือชลประทานถนนอะไรต่างๆมันดีเลยมันจะเกิดงาน
ใช่ฮะ แล้วมันกระทบต่อจำนวนคนเนี่ยผมคิดว่าในวงกว้างมากกว่า
ครับ
ส่วนภาษีที่เพิ่มเนี่ยผมก็ยอมรับนะครับว่ามันก็มีผลกระ
ครับ
ทบต่อ คนสูบบุหรี่นะครับ
ขณะนี้ที่เราเก็บมีผลไปแล้วคือเบียร์
เบียร์
เบียร์เหล้า
สุรา
บาลันดีเหล้า
ครับเหล้าขาวเหล้าผสมนะ
ขาวเหล้าผสมพวกนี้ 6,000 กว่าล้านเนี่ยเรานับหนึ่งละ
ครับ ใช่ครับนับหนึ่งไปแล้ว
คราวนี้ที่รอกันแล้วเกิดการกักตุนก็คือบุหรี่
บุหรี่
ครับ
กับน้ำมัน
ใช่ครับซึ่งตรงนี้มันมีข้อจำกัดทางเงื่อนไขทางเทคนิคนะครับว่า
ครับ
ทำไมมันถึงมีข่าว
มีข่าวก่อนนะ
ออกมาก็คือตามกระบวนการขั้นตอน
ตอนต้นรายการอาจารย์บอกทะลึ่งเลยอ่ะไปออกข่าวก่อนนะ
ผมก็พูดไป
ไม่ละฮะจริงๆ
ดูถ้ารู้ว่า
ผมจำได้ครับ
เรา
ท่านรัฐมนตรีมาผมจะพูดแรงกว่านั้นอีก
ผมได้ยิน
ไม่ได้ออกข่าวนะครับ
นั่นสิ
เราไม่ได้ออกข่าวแต่ว่าตามกระบวนการขั้นตอนเนี่ยภาษีบางประเภทเมื่อมันอัตรามันเต็มเพดานแล้วนะฮะมันต้องออกเป็นพระราชกำหนดออกเป็นกฎหมายนะครับ
มันเป็นการคาดเดาหรือว่า ครับ
แก้ไขอัตราเพื่อจะเพิ่มอัตราขึ้นไป
เพราะฉะนั้น ขั้นตอนนี้ก็คือต้องให้ครม.พิจารณาหลังจากนั้นนะครับก็ทูลเกล้าพระราชกำหนดนะครับ ซึ่งก็ต้องรอเวลานะฮะว่ากฎหมายจะมีผลบังคับใช้เมื่อใด
ผมจำได้ว่าตอนที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่แล้วเนี่ย ที่มีเข้าครม.เนี่ยก็ขอร้องบรรดารัฐมนตรีที่ประชุมว่าอย่าพูดเรื่องนี้อย่าพูดเรื่องนี้นะ
ใช่
หลังจากนั้นก็พูดกันใหญ่เลย
พูดหมดเลย
แต่ความจริงสื่อก็เหมือนกับเดาทางไว้ล่วงหน้านะครับว่าคงจะต้องมีเรื่องน้ำมันอาจจะต้องมีเรื่อง
เดาทางไว้ล่วงหน้า
บุหรี่แต่ก็ยังไม่ทราบในรายละเอียดกันสักทีเดียวว่าจะปรับเท่าไหร่
ผมเข้าใจว่า ค่ำวันนี้ พระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติม2ฉบับมีผลละ
เดี๋ยว ถามเป็นความรู้
ครับ
ว่า
แล้วทำไมเหล้ามันออกป้วงได้เลยแล้วทำไมบุหรี่มันต้อง
เพราะอันนั้นยังไม่เต็มเพดานไม่ต้องแก้พระ
ยังไม่เต็มเพดาน
อ๋อมันยังไม่เต็มอันนึงมันเต็มไปแล้วเลยต้องไปแก้
ราชกำหนด นะ คือกระทรวงผมสั่งได้เลย
อ๋อ
นะฮะแต่ไอ้ตัวที่เต็มเพดานแล้วเนี่ย
ครับ
ต้องรอมีกฎหมายมารองรับ
ต้อง ขอแก้กฎหมายเพื่อให้เพดานมันปรับ
ขอแก้กฎหมาย
ใช่ครับ
ขึ้นไปก่อนเอาละ
อ๋อ
ใช่
คราวนี้
เข้าใจครับเข้าใจ
เอาทีละตัว
นะ
เอาบุหรี่ก่อน
ครับ
บุหรี่เดิมเนี่ย ปรับเพดานขึ้นมาเนี่ย
ใช่ครับ
ตอนนี้บุหรี่จะต้องแพงขึ้นซองละเท่าไหร่โดยเฉลี่ย
ก็แล้วแต่ยี่ห้อนะครับแล้วแต่ราคา ถ้าเป็นบุหรี่ไทย กองทิพย์ลักษณะนั้นนะฮะก็เพิ่มขึ้นประมาณ 10% นะครับ4
10%
บาทอะไรประมาณนั้น
4บาท
ถ้าเป็นยี่ห้อฝรั่งนะฮะที่มีราคา ฐานแพงกว่าอยู่แล้วเนี่ยนะฮะก็เพิ่มขึ้น10กว่าบาท ก็แล้วแต่ว่าตัวร้านค้าเนี่ยเขาจะคิดเต็มมูลค่าภาษีหรือไม่นะครับ
ครับ
ก็10กว่าบาทก็ผมคิดว่าอย่างยกตัวอย่างอย่างบางยี่ห้อต่างประเทศเนี่ย
คราวนี้
ก็อาจจะเป็นซองละ70กว่าบาทถึง80บาทนะครับหลังจากที่มีการปรับภาษี
อืม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการปรับ เพิ่มขึ้น ครั้งใหญ่ทีเดียว
อันนี้คือพอปรับขึ้นปั๊บก็ชนเพดานใหม่เลยไหมฮะรอบใหม่เนี่ย
ในส่วนของบุหรี่ใช่ครับ
ชนเพดานอีกทีเลยนะฮะงั้นก็พูดง่ายๆว่าไอ้ก้อนนี้ถ้านับหนึ่งวันนี้
ใช่ครับ
จนถึงอีกหนึ่งของปีหน้าครบ1 ปีเนี่ย
ครับ
จะได้เงินจากภาษีบุหรี่สักเท่าไหร่เพิ่มขึ้นเอาเพิ่มขึ้น
ผมจำตัวเลขไม่ได้สักทีเดียวนะครับแต่ก็หลากหลายร้อยล้านนะครับในส่วนของตรงนี้
หลักร้อยล้าน ครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือส่วนของบุหรี่
ใช่ครับ
งั้นตั้งแต่พรุ่งนี้เช้าเป็นต้นไปก็บุหรี่ขึ้นราคาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เริ่มเมื่อไหร่ฮะเริ่มคืนนี้ฮะ
เที่ยงคืนครับ
เที่ยงคืน
เริ่มเที่ยงคืนคืนนี้เดี๋ยวจบรายการเนี่ยขึ้นแล้ว
เนี่ยอีกประมาณอีกจบรายการก็ขึ้นแล้วใช่
ป่านนี้ขึ้นรอแล้วมั้ง
<laughs> อันนี้คือตัวบุหรี่
ครับ
ผมว่าคุณหมอที่รณรงค์เรื่องให้คนไม่สูบบุหรี่คงดีใจอะครับขึ้นไปอีกก็ขึ้นไปเถอะอะไรเงี้ย
ครับ จริงๆมันก็ มีผลตามนั้นด้วยนะฮะคือปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนี้เงื่อนไขในการสูบบุหรี่ทั้งในแง่ของสถานที่ทั้งในแง่ของราคา
ครับ ครับ
ก็ทำให้การบริโภคนี่น่าจะลดลงนะครับน่าจะลดลงแล้วก็ลดลงต่อเนื่อง
คนสูบบุหรี่ก็เป็นชนกลุ่มน้อยแล้ว
ก็ยังถูกกว่าชาติอื่นนะฝรั่งเศสเท่าไหร่นะอาจารย์200 300 200
ก็
200 อังกฤษ
กว่า
อังกฤษ
330
350 บาทได้ฮะต่อซอง
ต่อซองนะต่อซอง
นะฮะต่อซอง
ต่อซองนะฮะ
ต่อซองนะไม่ใช่ต่อ
ใช่
โอ้โห
แถวนะต่อซอง
ซึ่งต้นทุนทุกประเทศจริงๆเท่าๆกันนะฮะเพราะนั้นส่วนต่างก็คือภาษีที่แตกต่างกัน
เท่ากันหมดอ่ะ ของเรา 60-70 บาท
ถูกกว่าเขาเยอะ
ขึ้นไปสักซองละ200ก็ยังได้ตอนนี้
<laughs> จะได้เลิกกันซะ
อย่าเพิ่งเลยครับ
โอเคคราวนี้อันนี้เรื่องบุหรี่ก็อาจจะเพาะกลุ่ม
ฮะ
นะที่จริงไม่สูบดีที่สุด
อ่า
จะขึ้นภาษีไปเยอะๆแล้วให้เลิกสูบมันยิ่งดีใหญ่
อ่า
มันจะได้ไม่มีปัญหาสุขภาพด้วยคราวนี้ปัญหาเรื่องของน้ำมัน
ฮะ
ครับ
เออ
คราวนี้ที่พูดกันบอกน้ำมันจะขึ้นลิตรละ2 บาท3 บาทคราวนี้อัตราภาษีเดิมตอนนี้เราปรับขึ้นเป็นเท่าไหร่ครับเอาน้ำมันก่อน
คือเราปรับเพดานนะครับปรับเพดานไป10 บาทนะครับแต่ว่า
จาก5 บาทเป็น10 บาทหรือปรับอีก10
ใช่ครับ
บาท
ไม่ฮะปรับจาก5 บาทเป็น10 บาทนะครับ
แล้วเพิ่ม5 บาทเพิ่ม
ครับแต่ว่าเราปรับ อัตราเพิ่มขึ้นจริงๆนี่คือ2 บาท
2 บาท
นะครับ2 บาทนี่คือตัวเนื้อน้ำมันเพราะฉะนั้นตามประเภทน้ำมันเนี่ยยกตัวอย่าง ที่มีเอทานอลผสมอะไรต่ออะไรเนี่ยนะฮะสัดส่วนการปรับเพิ่มขึ้นต่อลิตรเนี่ยก็จะลดก็จะต่ำกว่า
อย่างตอนนี้ แก๊สโซฮอล์95 ภาษีสรรพสามิตน้ำมันเนี่ยลิตรละ4 บาท 50 สตางค์
ครับ
ไอ้ตรงนี้จะปรับขึ้นเป็นเท่าไหร่
ก็ตรงนี้คือเต็ม2 บาทเลยเพราะว่าเป็นเนื้อน้ำมันเต็ม 100%
ก็คือเป็นภาษีน้ำมันใหม่ก็เป็น6
นะฮะ
บาท 50ไอ้ส่วนที่เป็นเบนซินธรรมดา95ตอนนี้มัน5 บาทเต็มอยู่แล้วก็ปรับขึ้นไปอีก
ใช่ครับ ก็เนี่ยฮะ นั่นแหละฮะก็ปรับ2นะครับแต่
เป็นปรับ 2 บาท
ตัวไหนที่มี เอทานอลผสมนะครับก็จะปรับเพียงแค่ยกตัวอย่างอย่างเช่นมีเอทานอลผสมอยู่ 10% เนี่ยนะฮะ ก็จะปรับแค่ 90% ของ2 บาทนะพูดง่ายๆ
90% โอเคนั่นคือบาท 80 ตังค์
แต่ประเด็นอย่างนี้นะฮะก็คือ
ครับ
นอกจากภาษีสัมปทานมิตรแล้วเนี่ยเวลาเราซื้อน้ำมันนะฮะมันจะมีส่วนที่เราจ่ายเข้าที่เขาเรียกว่ากองทุนน้ำมันด้วยนะแล้วกองทุนน้ำมันนี้ก็เก็บมาโดยตลอดนะครับเริ่มตั้งแต่บาทกว่าๆจนถึง5บาทก็ยังมีแล้วแต่ประเภทน้ำมันถ้าเบนซิน95นี่เขาเก็บแบบ 5-6 บาทเลยนะฮะ7 บาทใช่ครับ
7 บาทเลย 7บาทครับผม7
เพราะนั้น
บาท
ในส่วนของตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เรานัดแนะกันนะครับก็คือบอกว่าโอเคช่วงนี้ภาษีสัมปทานมิตรเพิ่มขึ้นเนี่ยนะเพื่อไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนนะครับก็กรุณาลดอัตราการเก็บเข้ากองทุนน้ำมันเพื่อมาทดแทนกัน
เพื่อให้ราคาที่หน้าสถานีบริการนี่ยังไม่ขึ้น
มันยังไม่ขึ้นแต่จริงๆเนี่ยฮะโดยบังเอิญเนี่ยคือพรุ่งนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าเนื่องจากราคาน้ำมันในตลาดโลกมันปรับเพิ่มขึ้นนะฮะมันอาจจะมีการปรับราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับปตท.เขาประกาศออกมาว่าเขาจะปรับเพิ่มขึ้น60 สตางค์
อันนี้ไม่เกี่ยวกับภาษี
ต่อลิตร ไม่เกี่ยวกับภาษีแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยตัวกองทุนน้ำมันเขาจะมาช่วย ลดภาระในส่วนของตรงนี้
แทนที่จะปรับ2 บาทอาจจะปรับไม่ถึง
หรือบางกรณีอาจจะยังไม่ปรับเลยก็แล้วแต่นะครับเขาสามารถที่จะบริหารตรงนี้ได้
อันนี้มันจะเริ่มมีผลตั้งแต่เที่ยงคืนคืนนี้เหมือนกัน
ครับใช่ครับ
ถ้าชาวบ้านเขาถามว่าเหล้าบุหรี่อะไรเนี่ยเข้าใจ ไม่กินได้ยิ่งดีไม่สูบได้ยิ่งดีสุขภาพดีแต่น้ำมัน
ครับ
มัน
ยังไงมันก็ต้องใช้
ใช่ฮะ
ใช่
ใช่ฮะ
ทำไมคุณกรณ์ไม่ไปหาอย่างอื่นที่ผมไม่จำเป็นต้องใช้
ครับ
แล้วถ้าเกิดไปขึ้นภาษีรอไว้อย่างเงี้ยวันดีคืนดีมันเกิดวิกฤตอะไรในโลกแล้วโอเปกมันขึ้นราคาน้ำมันเหมือนที่เราโดนตอนนั้น ซัดไปเกือบ40 บาทนี่ยิ่งตายไป50 บาทหรือ
แต่จริงๆแล้ว
ยังไงครับอันนี้จะตอบว่าไง
นี่คือยิ่งเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องพยายามค่อยๆดึงราคาน้ำมันขึ้นมา
ครับ
คืออันดับแรกนะครับคือหลังจากการปรับภาษีครั้งนี้แล้วเนี่ยราคาน้ำมันก็ยังต่ำกว่าราคาเมื่อปีที่แล้วนะครับที่เคยขึ้นไป40กว่าบาทอะไรประมาณนั้นนะฮะช่วงที่ราคาน้ำมันโลกสูงขึ้น
ครับ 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 ครับ
คือช่วงที่หลังจากนั้นเนี่ยเศรษฐกิจโลกไม่ดีราคาน้ำมันก็เลยตก
ครับ
นะฮะ แต่ว่ามันก็เริ่มปรับขึ้นมาถ้าเศรษฐกิจฟื้นเมื่อไหร่เนี่ยเชื่อได้เลยนะครับว่าราคาน้ำมันก็จะปรับขึ้นนะครับณวันนั้นเนี่ยเราก็มาดูกันอีกทีว่าราคาระดับไหนเป็นราคาที่เหมาะสมแต่ประเด็นที่สำคัญคืออย่างนี้ครับ
น้ำมันก็แพงอีก
ถ้า เราไม่ปรับราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นมาในวันนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็จะไม่มีความคุ้มค่าต่อผู้ที่เข้าไปลงทุนอุตสาหกรรมพลังงานทดแทนอย่างเช่นผู้ผลิตเอทานอล
ครับ
นะฮะ
โรงงานไม่เกิด
เมื่อมันยังไม่คุ้มเนี่ยโรงงานต้องครับก็ไม่เกิดนะครับเมื่อโรงงานไม่เกิดเนี่ย
สนับสนุนยังไงก็ไม่ขึ้นมา
กลายเป็นว่า กว่าเราจะมา ลองหาเรียกหาตัวเอทานอลเนี่ยก็คือตอนที่ราคาน้ำมันปรับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สายไปแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยากที่จะสร้างเงื่อนไขเพื่อให้เอทานอลมันเกิดแล้วก็ผลพลอยได้ที่จะได้รับก็คือชาวไร่ชาวนานะครับที่ปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อยนะครับราคาสินค้าเขาจะดีขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าเขาสามารถขายให้กับผู้ผลิตเอทานอลได้
ครับ ครับ ครับ
มันมีรายการภาษีอย่างอื่นไหมครับที่อย่างที่คุณดูพูดอะ
ครับ
ไปหาตัวอื่นดีไหม
ไปหาตัวอื่นอะไรเงี้ย หรือว่าเล็งไว้หมดแล้ว
คืออย่างนี้นะฮะตัวหลักๆเลยเนี่ยภาษีในแง่ของรายได้ของรัฐบาลถ้ามองเนี่ยนะฮะอันดับแรกคือภาษีมูลค่าเพิ่ม ปัจจุบันอยู่ที่ 7% ครึ่ง
แวตเนี่ยนะฮะ
VAT เนี่ยฮะ
อัน
7% ครึ่ง
นี้เพิ่มไม่ได้
ซึ่งถือว่าต่ำนะครับเทียบกับหลายๆประเทศก็ถ้าเทียบกับอังกฤษอีกก็ 15% วันนี้นะฮะ ถามว่าเราจะปรับตรงนั้นไหมแล้วตรงนั้นนี่มีน้ำหนักมากที่สุดในแง่ของรายได้ของรัฐ
แต่ตรงนั้นกระเทือนทุกคน
ผมมองว่าไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะครับไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้ประชาชนเดือดร้อนเพียงพออยู่แล้วนะฮะ แล้วก็น้ำมันเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยฮะกระทบกับประชาชนทุกคนก็จริงนะครับแต่ว่าผู้ใช้ส่วนใหญ่ก็คือ ผู้มีอันจะกิน คือผู้ประกอบการที่สามารถที่ จะรับภาระในส่วนของตรงนี้ได้
คุณกรณ์แล้วถ้าน้ำมันมันมาแพงจากนู้นมันลดลงได้อีกเหรอฮะปรับขึ้นแล้วมีปรับลงได้ไหมฮะภาษีนี่
ได้
คือ
ปรับได้ตลอด
ปรับได้ครับแต่มันไม่ค่อยปรับกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเนื่องจากราคาน้ำมันปรับขึ้นไปเนี่ยนะตามที่ผมเรียนอุตสาหกรรมพลังงานทดแทนผู้เอทานอลอะไรเนี่ยมันจะมีมากขึ้นนะครับและอนาคตสิ่งที่จะตามมาเราก็จะลดภาษีสรรพสามิตในส่วนของรถยนต์ที่ใช้
นั่นสิฮะ อ๋อมันจะมาช่วย
น้ำมันที่มีส่วนของเอทานอลเพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับก็จะทำให้เราพึ่งพาการนำเข้าน้ำมันจากต่างประเทศน้อยลงนะครับเมื่อราคาน้ำมันในตลาดโลกสูงขึ้นเนี่ยชาวบ้านก็จะเดือดร้อนน้อยลง
คุณกรณ์ครับเอาแพ็กเกจเอาว่าชุดที่เก็บภาษีเพิ่มเนี่ย
จานขอช่วงหน้าได้ไหม
นิดเดียวนิดเดียวคำถามสั้นๆนิดเดียวจนไอ้ชุดที่เก็บภาษีเพิ่มทั้งหมดที่ว่าจนถึงวันนี้
ครับ
มันจะได้เงินเพิ่มปีละเท่าไหร่
ประมาณ 70,000 ล้าน
70,000 ล้านนะผมอยากรู้แค่นั้นนะ
ครับ
70,000 ล้าน
70,000 ล้านทั้งหมดได้เพิ่มปีละได้เพิ่ม
ครับ 70,000 ล้าน
70,000 ล้าน
ใช่ครับ
ฮะ
แล้วยังต้องเก็บอีกยังมีเก็บอีกคุณดู
ยังมีอีกมีภาษีอะไรที่ดินมรดกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ นี่แหละเนี่ยแต่คุณดู
ที่เขาบอกว่าพูดกันนักไม่มีใครทำได้หรอกเดี๋ยวดูว่าจะได้ไหมชุดนี้
นี่แหละ
เดี๋ยวลองดู
รัฐบาลนี้จะทำได้หรือไม่เดี๋ยวกลับมาครับ
ครับ